แต่บางครอบครัวมี อันนี้ไม่ใช่ว่าเหมารวม บางครอบครัวมีนะอยู่หมู่บ้านเราเหมือนกัน เหมือน บิดามารดาเขาสั่งสอน เขาเรียกว่าการที่บุคคลนั้นจะเป็นคนดีได้อยู่ที่กับ ตัวเองส่วนหนึ่ง รากแก้วส่วนหนึ่ง แล้วก็เรื่องว่า จะเชื่อเรื่องบุญบาปกรรมที่เคยได้ทำในแต่ชาติปางก่อนนั้น ไหม เพียงแค่นั้นแหละ แต่ถ้าคนไม่เชื่อแล้วก็ มันก็ไม่คือไม่เชื่อ ก็แล้วแต่เราไม่ได้ให้เชื่อกันหมดทุกคน นั่นแหละ แต่ที่เราเชื่อแน่ๆเราเชื่อว่าเราบวชเข้ามาเนี่ยเราเชื่อ ในคำสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่แล้ว ทำยังไงที่เราจะพ้นทุกข์ทำยังไงที่เราจะมีความสุข ก็เราไม่ต้องไปยึดติดแค่นั้นเอง แค่นั้นแหละ ที่เรายึดถือทุกวันนี้ นะ <laughs> เอาง่ายๆไม่ต้องไปหลักธรรมอะไรมากมายไม่ต้อง ขั้นโสดาบันอนาคามีจะทำยังไงถึงจะสามารถบรรลุอย่างนั้นได้ต้องทำยังไง นะ เพียงแค่เราไม่ไปยึดติดในเรื่องราวต่างๆเรารู้ว่ามันเป็นทุกข์ เราก็อย่าไปคิดว่ามันเป็นทุกข์ เราพูดคำนี้แหละเด็กคนหนึ่ง ที่เราเคยพูดถึงขับรถน้ำแข็งมา ผมอยากตายหลวงพ่อ ผมก็เมื่อยแห้งแท้ เอา ตายไม่ยากดอกจังไดเจ้าก็ได้ตายอยู่ดีสำหรับก็เลยว่าจังซี่ <laughs> บ่ต้องถามหาดอกความตายเนี่ยความตายรออยู่เบื้องหน้า ใช่ไหมคุณโยม ไม่ต้องไปถามหามัน ความตายรอเราอยู่เบื้องหน้าทุกคน แต่เราไม่ตายนะ เรามรณภาพ ถ้าเรายังมี ผ้าเหลืองคลุมอยู่เนี่ยเป็นเพศสมณะอยู่ <laughs> เมื่อคืนไปเซลอาจารย์ ที่หนองเรือท่านขึ้นแสดงธรรม <laughs> ซุปนางอยู่นี่เดี๋ยวพากันตายเบิดนี่แหละท่านว่าอาจารย์เราว่า บ่มีผู้ใดรอดจากคนดอกท่าน ครับผม จริงครับทุกคนตายหมดแต่ผมไม่ตายครับอาจารย์ <laughs> ผมมรณภาพเพราะว่าผมบวชอยู่ท่าน <laughs> แต่อาจารย์ท่านไม่ตอบนะ <laughs> เอาคำนิดนึง นั่นแหละ ความตายของเราอยู่ที่เบื้องหน้านั่นแหละสำหรับทุกคน นะ เราไม่ต้องถวิลหาความตายเด็กคนนั้นเขาก็เลยร้องไห้ซึ้ง หลวงพ่อ ผมอยากบวชเป็นลูกศิษย์อาจารย์หลวงพ่อ หลวงพ่อคือเว้าถืกแท้ นั่นแหละลูก เรามีใครอยู่ที่ต้องดูแลไหม ยายอยู่บ้าน กะซั่นเจ้าเบิ่งยายนั่นน่ะขับรถส่งน้ำแข็ง เงินก็บ่ได้ใช้จ่ม เอาให้ยายเบิดนั่นแหละเจ้าได้ใช้แล้ว เจ้าจะคิดว่าเจ้าบ่ได้ใช้มันเจ้าใช้ให้ยายนั่นล่ะ ใช้หยังติ เดี๋ยวยายก็ไปซื้อกับข้าวกับน้ำ มาให้เจ้ากินคือเก่า เหมือนกับที่ท่านได้ใช้นั่นแหละเลย เขาบอกครับผม ผมจะจำคำหลวงพ่อไว้เด้อ นับตั้งแต่วันนั้น เขาได้บวชอยู่1 พรรษา แล้วก็สิกขามาก็ขับรถน้ำแข็งเหมือนเดิม เขาก็ไม่ได้คิดที่จะไปฆ่าตัวตาย เพียงแค่เขา ทุกข์ ในเรื่องที่เขาทำอยู่นั่นเขาคิดว่าไม่ทุกข์แต่ถ้าเขาทำด้วยความเพลิดเพลิน ด้วยความรัก ใน ตัวของยาย ถ้าเขามีความรักยายมาก เขาก็จะไม่คิด เหมือนกับทุกคน อย่างโฆษณาที่เราพูดว่า แม่มีความรักต่อลูกนะมาก ทำกับข้าวอะไรออกมามันก็อร่อย มองไง ต้มข้าวใส่เกลือ ถ้าเราใส่ใจเราพิถีพิถันต้มข้าวไม่ใช่ว่าจะต้มธรรมดา คัดพวกเศษ เม็ด เขาเรียกว่า <coughs> เศษเม็ดหญ้าเศษเม็ด หินทรายออก แล้วเวลา กินเข้าไป มันทำให้กินแล้วเพลิดเพลินมีความอร่อย กลมกล่อม อย่างนั้นแหละ เขาเรียกว่าเป็นการใส่ใจใน คุณภาพอาหาร แล้วเด็กๆเขากินเขาก็มีความสุขเขาก็อร่อย มันจะเป็นทำนองลักษณะนั้น นี่แหละ